นั่นไง เล็งหัวไว้ น่าเก็บเรียบร้อยไป สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่เกม Arena Breakout กับผมปีโป้นะครับ วันนี้เราจะพากันไปเล่นในโหมดแฝงตัว ครั้งนี้เราได้เป็นปืน sniper นะ ผมจะตั้งพิกัดไปที่หมู่บ้านนะครับ แต่ว่าจะไปหาที่สูงๆเพื่อเอาไว้ส่องนะ เช็คของแป๊บ เฮ้ย เสียงปืน เสียงปืน ทางซ้าย ด้านซ้าย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ มาปุ๊บก็เจอเลย ระวังหัวไว้ headshot <laughs> มาถึงก็ได้เลยหนึ่งศพ ถ้าทางมารอบนี้จะหวานหมูแล้วล่าป่ากันที่นี้ เราอย่าเพิ่งรีบร้อน เราต้องดูโดยรอบระมัดระวังให้ดี โอเค ไม่มีใคร ไป วิ่ง ไปเก็บของกันดีกว่า นี่เราได้ปืนอะไรเนี่ย sniper อะไรวะเนี่ย <laughs> ไป ระวังซ้ายระวังขวาด้วย ข้ามถนนไม่มองรถก่อนเหรอ <coughs> เล่นมุกอะไรวะเนี่ย จะเล่น เดี๋ยวมันจะแป๊กเอานะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน มองซ้ายมองขวาดีๆ บางทีมันชอบแอบตรงพุ่มหญ้า ของอะไรวะ search ดิ บอกเอาของมาแล้ว เพราะเราตัวเปล่านะ เอามา ปืนกล เป็นผู้เล่นแน่นอน 100% เพราะว่ามี dog tag นะฮะ โอเค จับเสื้อผ้าใส่เปลี่ยนกระเป๋า magazine มา ค้นหาแป๊บนึง เก็บ dog tag มาด้วยเผื่อออกทางฉุกเฉิน โอเค มีเสียงคนยิงอยู่ด้านขวานะเมื่อกี้ ปืนแม่งมีเลเซอร์ด้วยวะ <laughs> ร่าปากอะทีนี้ มา เอามาให้หมด อย่าให้เหลือเพื่อประหยัด แมกกาซีนมาด้วยอะ เผื่อไว้ฉุกเฉินจะได้ชักปืนออกมายิงป้อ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 ง เกาะ 3ด้วย อันนี้เกาะอะไรวะเนี่ย เกาะ3เหมือนกัน เอานี่ดีกว่า เอาไว้พางไหม เอาไว้พางดีกว่า พางกับสีเขียว มีกระเป๋าด้วยวะ ลูกกระสุนก็มี แต่เป็นกระสุนธรรมดา กระสุนทองมันจะดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ระวังซ้ายระวังขวาด้วย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมแวะที่นึง มันชอบมีของดีตก พวกระเบิดหรือว่ากล่องพยาบาลนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้อะไร ได้กระสุน รอบนี้เป็นกระสุนครับท่านผู้ชม เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเราไปขาย เดี๋ยวขอหาของแป๊บหนึ่ง โดของ โดของ แมกกาซีน เก็บแมกกาซีนมา จะมาไง อยากได้ปืน <laughs> ช่วงนี้งกยากจนนิดนึง เพิ่งเอาไปตายไอ้หมดคลังสมบัติหรือคลังแสงอะไรสักอย่างอะมาหมดตัวเลย มีอยู่ 4-5 แสนหมดตัวเลย <laughs> กระเป๋าต่างกันไหมเนี่ย อันนี้กี่อันเนี่ย อันนี้8ของเราเยอะกว่าซะดีกว่า เฮ้ย มีเสียงอยู่ข้างหน้า ทางขวา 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 เอา เฮ้ย คนหรือบอทเนี่ย เอ๊ะ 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 อ้าว บอทนี่หว่า ไหนๆก็บอทแล้ว ขอดูทรัพย์สินหน่อยสิ ไม่ทรัพย์สินเท่าไหร่ ส่งมาให้หมด น่า แมกกาซีน กระเป๋าเต็ม เอายาไปดีกว่า โอ้ยโอ้ย ปืนลั่น ได้ปืนกระบอกนี้มาก็หวานแล้ว <laughs> ระวังซ้ายระวังขวาดีๆด้วยนะท่านผู้ชมถนนแถวนี้มันชอบมีคนดักซุ่มนะ รู้ไหมใคร ผมเองชอบดักซุ่ม <laughs> ผมเป็นคนที่ เล่นไม่ค่อยเก่งเลยต้องอาศัยดักซุ่มจากที่สูง พวกคนที่เก่งๆเขาก็จะไปบู๊สะบั้นหันแหลกกันเราไว้ เก็บท้ายดีกว่า ตัดภาพมาตอนนี้เราก็จะ เอ๊ะ เราจะขึ้นไปข้างบนไปจุดถอนตัว เฮ้ยใครวะเนี่ยคนหรือบอท อ่านมาด้วยโอ้ย มันไม่ตอบโต้เมื่อกี้นี่คนแน่นอนเลยเนี่ยโอ้โห แม่ปลอมเป็นบอทไม่เนียนนะต้องไปเรียนใหม่นะเนี่ย เจ็บเลย แล้วไข่แตกด้วยเนี่ยหำหักมันโอ้โหกางเกงในดูดิโอ้โหดำปีเลยอ่ะ เสียใจรักษาก่อนหอบรับประทานแล้ว โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ ค้นหาของนี้มียาไหมเนี่ย มียามียา มีอาหารกระป๋องด้วย น้ำอัดลมก็มี กินอาหารกระป๋องไง การหิวการหิว พอกินปุ๊บเห็นไหม มัน พอเราเจ็บปุ๊บมันจะมีเสียง แต่พอเรากินปุ๊บมันไม่มีเสียงแล้วไงเราแบบกำลังกินอยู่โอ้โห ไม่รู้ว่าสักพักมันจะมีเสียงหรือเปล่า <laughs> มาอีกแล้ว โอ้ยเหลือแขนด้านเดียวแขนด้านหนึ่ง มาขอยืมรักษามั่งตรงนี้แหละมา อีกอันเดียว โอ้ย ปักเข้าไป ที่แขนด้านซ้าย เจอศพนายทหารตรงนี้ มีอะไรให้เอาไหมเนี่ยต้องค้นหาแป๊บนึง โอเคไม่มีอะไร ไอหอคอยนี้ข้างบนก็มีของดีนะฮะบางครั้งลองขึ้นมาเล่นได้แล้วเดี๋ยวเราถอนตัวดีกว่าโอ้โหมารอบนี้หวานหมู sniper นัดเดียว เป่ง โอเคภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับปฏิบัติการช่องเขาใช้ระยะเวลาไป13นาที นักแม่นปืนเหยี่ยวนะ สังหารไป3คน แล้วก็ต่อไปเราก็จะ เก็บของ อยากได้ทั้งนั้นเลย เก็บกู้ด่วนไปเลยนะ เก็บกู้ด่วน มาดูของ หาช่องว่างใส่ทำไมพวกแมกกาซีนพวกกระสุนมันไม่เข้าไป นี่ต้องมานั่งเรียงเองอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวนอกรอบเดี๋ยวผมไปปลดกระสุนออกมาดูว่ากระสุนดีหรือเปล่า ถ้ากระสุนดีเป็นพวกกระสุนทองกระสุนม่วงจะเก็บเอาไว้นะ บางครั้งก็อาจจะเอาไปขาย ขายกระสุนได้เงินดีนะ ลองไปซื้อกระสุนในร้านค้า โอ้โห แค่ไม่กี่นัด 30 นัด โอ้โห หลายบาทมาก เก็บเกาะมาไว้เพราะว่าตายบ่อย จะได้มีเกาะใช้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ และถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรอยากให้ผมนำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้ สำหรับวันนี้ see you next time ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บอกตามตรงว่าคิดถึงมากอยากทำ YouTube มานานแล้วเนี่ย